โอ้โหเนี่ยดูสมุนไพรของน้าเล็กฮะ อันนี้คือ รางจืดครับผมนี่ สมุนไพรสุดยอดแห่งเรื่องของการล้างพิษละ นะ พิษแมลงสัตว์กัดต่อยหรือว่าพิษจากสารเคมี หรือว่าจาก พิษสุรานะ ใครที่เมาค้างเนี่ยเจอนี้ละสูตรเด็ดเลยครับ ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับวันนี้เช้าๆน้าเล็กพามาชมสมุนไพรนะที่อยู่ประจำบ้านประจำเรือนพวกเรานะ อยู่คู่บ้านคู่เมืองของเรามานานแล้วนะ สมุนไพรที่ชื่อว่ารางจืดนะ ก็เป็นไม้เถานะเนี่ยไม้เถาเลื้อยที่เป็น เถาแข็งนะฮะ ลักษณะเป็นข้อปล้องเนี่ย เป็นข้อปล้องอย่างเงี้ย เนี่ยใบของเขาก็มีลักษณะเป็นใบเรียวนะยาว อย่างเงี้ย คล้ายๆใบย่านางฮะแต่ว่าจะใหญ่กว่านะ ใบย่านางเนี่ย จะประมาณอย่างเงี้ยฮะถ้าใหญ่สุดก็ประมาณอย่างเงี้ย แต่เนี้ย ดูฮะใบใหญ่มากๆนะ ก็บอก กว้างได้ถึง 4-7 เซนติเมตร ยาวถึง ครึ่งฟุตอะนะ ก็เป็นไม้ที่ถือว่าเป็นสมุนไพรชั้นยอดเลยนะ ไม่ว่าจะต้มกินไม่ว่าจะ ทำชาชงดื่มได้หมด เนี่ยเด็ดใบไปทำชาชงดื่มได้ หรือใครที่เมาแห้งนะคนที่ <laughs> ดื่มเหล้าเมาแห้งเนี่ย ตื่นเช้ามาสโลสเลเนี่ย จัดเลยฮะเนี่ยต้ม ใส่น้ำร้อนเนี่ย ชงดื่มเป็น น้ำชาเลย กระปรี้กระเป๋าทันทีเลย เนี่ยฮะสมุนไพรดีๆ กระทรวงสาธารณสุขยัง อนุญาตให้เป็น ยาที่แบบว่าใช้ในการแก้พิษเลย แต่ว่าควรจะแก้ในแบบโดนสารพิษโดนสารเคมีอะไรต้อง กินให้เร็วนะ อย่ารอให้ค้างคืน บางคนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนี่ยโดนสารพิษสารเคมีเนี่ยโอ้โหเนี่ย ใช้กรอกเลยฮะ ตำกรอกเลย หรือบางที เป็นผื่นผดผื่นคันเนี่ย ก็สามารถที่จะตำบดแล้วก็ทาได้ เนี่ยของดีๆอย่างนี้ฮะเมืองไทยเรา ยังมีอีกเยอะ สรรพคุณนี่ถือว่าเยอะมากๆนะใช้ต้านมะเร็งก็ได้นะ ต้านการอักเสบนะต้านเชื้อแบคทีเรียได้ มีไว้ประจำบ้านประจำเรือนนี่ดีมากๆเลย ดอกเขาก็เป็นดอกสีม่วงอ่อนๆบางทีสามารถที่จะเอาไป เนี่ยทำจิ้มน้ำพริกได้นะเนี่ย ยอดอ่อนๆเนี่ยจิ้มน้ำพริกได้การปลูกก็ง่ายๆฮะง่ายมากๆเนี่ยลำของเขาเนี่ยเห็นไหมฮะเป็นแบบนี้ ตัดเอาไปชำเลย นะก็จะออกรากตรงบริเวณข้อนะ ขยายพันธุ์ง่าย ตัดเป็นข้อชำได้ เนี่ยนะแล้วก็ปลูกทิ้งไว้ในโคนต้นมะม่วงเนี่ยแหละนะ ให้มันก็เลื้อยอยู่นี่แหละ ยาวเลื้อยยาวออกมาก็ตัดทิ้งบ้างนะจับโยนคืนบ้างอะไรเงี้ยนะ นี่ฮะ เห็นไหมเนี่ยมันก็เลื้อยออกมาเนี่ย เหมือนเถาย่านางเลยฮะนะเหมือนกัน เนี่ยก็ เช้านี้ก็พามาดูมารู้จักนะบางคนไม่รู้จักเลยว่ารางจืดเป็นยังไง นี่ฮะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ